สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ย
ผู้กำกับมาแล้ว
คือในทีมคนในทีมงานตอนนี้เขาบอกว่านึกว่าเป็นตลาดแฟร์ย่อมๆนะคะ เขาเรียกว่าวันนี้เป็นอิงฟ้าแฟร์ คือจะให้ดูว่า food support ค่อนข้างเยอะมากๆ thank you so much เลยนะคะ ขอบคุณมากๆ วันนี้รวมทั้งหมด กี่คันนะ
15
ฮะ
ไหนตัวจริงอะเนี่ยเอ้ยอันไหนตัวจริง
15 คันเลยเหรอ
15 คันเขาว่านะ ใช่ไหม 15
อุ้ยมีเคฟด้วยเหรอคะ เราสั่งไว้ก่อนได้เนาะ
เก็บไว้ให้ก่อนนะเก็บไว้
นี่บางกอกคณิกาหรืออิงฟ้าแฟร์คะเนี่ย
อิงฟ้าแฟร์ค่ะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่บรรยากาศก็คือจะเป็นตรอกของอิงฟ้าแฟร์ไปเลยนี่พี่ป้อนผู้กำกับนะคะ ลงมาก่อนเขาก่อนใคร เป็นผู้กำกับอีกหนึ่งท่านนะคะ วันนี้พี่สันไม่ได้มาใช่ไหมคะ วันนี้พี่สันอ้าวโอเค ร้านแรกเลยค่ะ นี่เลย ร้านแรกเป็นเครปนะคะ ซึ่งมาจากบ้านไหนเอ่ย อันนี้มาจากบ้านไหนนะคะ มาจากบ้านไหนคะอันนี้ บ้านหลัก มีป้ายไหม เดี๋ยวเราวนมาใหม่เดี๋ยวเราวนมาใหม่นะคะ แล้วก็มี ไอศครีมนั่นเองนะคะอันนี้ อร่อยไหมคะ confirm ก่อน อร่อยนะคะ เลิศเลิศซึ่งสำคัญมากๆ อันนี้เป็นบ้านหลักอิงฟ้านะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นบ้านหลักอิงฟ้าเช่นเดียวกัน ไม่ได้มีเขียนไว้ เป็นเครปไอติมมาที่ร้านที่สองนะคะ เป็นบ้านคู่อิงหลอดนั่นเองขอบคุณนะคะ ว้าว เขามาเป็นยำมะม่วง เอ็นดูมาก และร้านที่สี่นะคะ เป็นเครื่องดื่มดับร้อนนี่ช่างแต่งหน้าเราเองวันนี้เราให้พี่ท็อปมาช่วยแต่งหน้าให้ เพราะว่าโชว์วันสุดท้ายของเราเป็นมีโชว์ด้วย มาที่บ้านต่อไป อันนี้น่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นไอศครีม คืออากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนมากๆ เหมาะอย่างยิ่งเลยนี่มาจากบ้านกองทัพอิงฟ้านั่นเอง ขอบคุณนะคะ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
เอาจริงถือว่าทำการบ้านมีแต่ของที่อิงฟ้าชอบ
มีแต่ของที่เราชอบจริงๆ ซึ่งอันนี้มาจากอิงฟ้า Official Fan นั่นเองนะคะ ขอบคุณนะคะ ร้านที่เท่าไหร่เราไม่ได้นับ
ป้ายไหนเขาจะให้ปะ
ร้านที่เนี่ยบ้าน กองทัพอิงฟ้านะคะ เป็นหอยจ้อหอยใจ ซึ่งร้านก็ ประมาณนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลย ขอบคุณนะคะ มาที่บ้านนี้อิงฟ้า Official Fan อีกแล้ว เลิศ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 นะคะ อันนี้จะเป็น ผลไม้นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาหยิบนะคะ ไปที่บ้านต่อไปกันเลย 15 คันวันนี้
บ้านคู่
บ้านคู่อิงลอตนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็น สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ เน่ ขอบคุณครับเดี๋ยวหนูมารับอีกทีหนึ่งฮะขอบคุณครับเป็น เลิศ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 นะคะมีทำกันบ้านด้วยมีกุหลาบด้วยมาที่กองทัพอิงฟ้านะคะอีกหนึ่งคันด้วยกันนะคะอันนี้คือ ข้าวกะเพราไก่ไข่เจียว เลิศนะคะ บ้านกองทัพ
ชี้
มาที่ บ้านต่อไป อันนี้เป็น เหล่า หม่ำหมี ชาลอตนะคะนี่คือเป็นบ้านชาลอตเหรอ
มัมมี่ชาลอต
ใช่ไหมหรือยังไงอันนี้คืออะไรจ๊ะ เป็นซูชิขอบคุณนะคะขอบคุณนะน่าทานมากๆเลยนะคะคันที่เท่าไหร่ละไม่ได้นับเลยนี่ขอบคุณครับมาที่คันต่อไปนะคะอันนี้เป็น เวียดนามเอาละ นะคะ เวียดนามแฟนกำเอิญขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอันนี้เป็นอะไรจ๊ะ เป็นไส้กรอกทอดนะคะร้านเรานะเขาน่าจะเริ่มตั้งประมาณช่วงเที่ยงๆนะคะ และกองทัพอิงฟ้าอีกแล้วโหจึงใจมากขอบคุณนะคะอันนี้เป็นอะไรจ๊ะละมุนลิ้น บาร์บีคิวกำลังจะตั้งร้านกันอยู่นะคะพี่ฟ้ายังพอมีเวลาอยู่ในก่อนที่จะเข้าฉากต่อไปอันนี้คือกองทัพอิงฟ้าอีกแล้วขอบคุณนะคะ เลิศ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 นี่เป็นอะไรจ๊ะ
เครปค่ะเครป
เป็นเครป
พี่แขจะมา
อ๋ออุ้ยนี่น่ารักมากขอบคุณนะคะ อุ้ย สวัสดีค่ะ เมลาบูบูกับคิมอนด้วยเมคิมอนด้วยนะ อันนี้คือให้หนูด้วยเหรอคะหรือว่า หมดเลย
พี่ฟ้าอยากได้ไหมคะ
อยากได้ค่ะ
เป่ายิงฉุบชนะหนูก่อนหนูให้
จริงเหรอ อันนี้พี่มาจากบ้านกองทัพด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะของหนูเอง
ของพี่เอง
ใช่
มา ตุ๊กตาของร้านเอง
ใช่ ใช่ค่ะของพอที่ร้าน
จริงเหรอ
เอาล่ะพี่ฟ้า
ครับ <laughs>
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ได้นะคะตัวไหน
เลือกเลยค่ะอยากได้ตัวไหน
ตัวไหนก็ได้อะคะ
ใช่หนูให้หนึ่งตัวเลือกเลย
ไม่อันไง
คืออยากได้คิมอนแต่มีแล้ว
เอามีแล้ว
สองตัวนี้มีแล้วอันนี้มีแล้วมีแล้ว
ก็สีเทามียัง
เอาอันนี้
ลาบูบู
ได้ค่ะปลดไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขโมย
น้องกระโดดดีใจหนูชอบพี่ฟ้าส่วนตัว
ขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาทานนะคะ
ได้ค่ะ ได้เลยยินดีนะคะ
โอเคค่ะ เลิศเลิศเดี๋ยวมาค่ะมาที่คุณก้องกินหรือยัง
มา เที่ยวอู๊ด
มาที่คันสุดท้ายนั่นก็คือบ้าน
ได้เราพูดกลับไป
กองทัพอีกแล้ว
กองทัพโอ้โหกองทัพเขาจัดเต็มมาก
อันนี้เมนูอะไรนะคะ
อันนี้เป็นอะไรนะคะ
เป็นส้มตำค่ะ
ส้มตำ
ส้มตำไก่ทอดค่ะ
เลิศเดี๋ยวให้พี่จินมาช่วยตำดีกว่าพี่จินเป็นไตขอบคุณนะคะ
โอเค
มาเดี๋ยวเราดู ภาพรวมแล้วเดี๋ยวจะเริ่มถ่ายรูปนะคะแล้วพี่ฟ้าลงมาทานอีกทีหนึ่งก็น่าจะเป็นตอนช่วงเบรกคือช่วงเที่ยงเที่ยงนะคะขอบคุณมาก
ขอถ่ายรูปได้ไหม
ได้ค่ะ คือมีแว่นมีหมวกด้วยอ่ะ
ใช่พร้อมเลยหนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ พี่ขอถ่ายให้หน่อย ฝากดูแลน้องด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้จัดแล้ว มหาชัย
หนูเพิ่งไปซื้อเสื้อผ้าให้น้องเมื่อวานเองแต่ว่าหนูมาหลายวันแล้ว
กล้องเป็นไง
พี่ก้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไลฟ์สดค่ะอร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
ทานอะไรไปบ้าง
ยังไม่
เลยกล้องจะมาเหมาแล้วเนี่ยกล้องเพิ่งตื่น
บ้างยัง
อะไรอะ
พี่ฟ้า
เนี่ยนางเอกเรื่องนี้นี่ต่อยผมตลอดเลย
โอเคอย่าลืมมาทาน
ตอนนี้เราพาไปดูภาพรวมแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มไล่ถ่ายรูปทีละบ้านนะคะ โอเค ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่สนับสนุนกันเป็นอย่างดีในทุก ๆ บ้านเลยนะคะ Thank you for food truck who support guys my interfans love you so much thank you for love for support everything วันนี้แฮปปี้มาก มีความสุขมากเลยนะคะ ขอบคุณที่เอาอาหารต่างๆ ก็คือวันนี้เดี๋ยวเราได้แบ่งทีมงานทุกคนรวมถึงวันนี้เรามีนักแสดงรวมหมดเลยที่แสดงเรื่องนี้จะมาในวันนี้ด้วยนะคะ ก็เขาจะได้ทานของอร่อยๆ รวมถึงอาหารที่จะช่วยดับร้อนได้ด้วยนะคะ มา เดี๋ยวเริ่มไล่ถ่ายรูปกันทีละบ้านแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าจะลงไลฟ์ก่อนนะคะ ไลฟ์นานไม่ได้ด้วยเดี๋ยวเครื่องร้อน อันนี้ขอบคุณ พี่เจ้าของรถ
แข่งชนะเป่ายิงฉุบชนะ
เดี๋ยวจะไปอวดพี่สัน
โอเค
ไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะ